ตัวละครที่ยืนยันว่า แม้ไม่มีสงครามภาษี อเมริกาเขาก็ทำหน้าที่อย่างนี้ ย้อนหลังกลับไปบางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับคุณโจกอร์ดอนนี่อาจจะ คนอาจจะลืมไปแล้ว คุณพอลแชมเบอร์ กับ วันนี้คุณพอลแชมเบอร์คุณโจกอร์ดอนนี่เมื่อสัก10 ปีไปแล้ว เจอ112เหมือนกันเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายไทยครับไม่ใช่เกิดที่นี่นะ เป็นคนไทยที่โอนสัญชาติเป็นอเมริกันจากการแต่งงาน แล้วไปถูกจับ112ที่เมืองไทย ศาลตัดสิน5 ปีมั้ง6 เดือนปล่อย สถานทูตเขาทำหน้าที่ แม้ไม่มี Executive Order ของไบเดนเขาก็ทำหน้าที่ ดังนั้นเข้าใจให้มันชัดเจนอย่างนี้แล้วก็เราก็จะเห็นความเป็นจริง อีกหนึ่งคนเป็นชาวสวิส เมื่อ18 15 ปี 16 ปีก่อน ชาวสวิส ในหลวงวันที่ 5เมื่อประมาณ18 ปีที่แล้ว คนนี้ก็ถูกจับ เป็นชาวสวิส ต้องรีบปล่อย แบบเดียวกับคุณพอลเลย ตำรวจจับ กระทำผิดซึ่งหน้า นะครับ คนคนนี้ชื่อนายอะไรเนี่ยชื่อโอลิเวอร์จูเฟอร์ นี่ครับ ย้อนหลังกลับไป เมื่อวันที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ยังทรงพระชนชีพอยู่ นี่คือนายโอลิเวอร์จูเฟอร์ชาวสวิตเซอร์แลนด์ ถูกจับนี่ยังอยู่ในเสื้อสี ส้มอยู่เห็นไหมครับ เป็นข่าวครับ แต่ขอโทษนะ ข่าวพวกนี้ถูกลบออกหมดแล้วในประเทศไทย หาไม่เจอ ผมต้องใช้ความพยายามในการค้นหา ก็เจอข่าว รายละเอียด ของ The Guardian The Guardian นะครับนี่คือรูป ที่ท่านเห็นเนี่ย The Guardian คุณโอลิเวอร์จูเฟอร์นี้เจอคดี112ติดคุก75 ปี เมื่อ18 ปีที่แล้ว เหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นเมื่อปี 2549 ตอนวันที่ 5 ธันวาคมไอ้บังยึดอำนาจ พอยึดอำนาจปั๊บพวกนี้มันจะบ้าเลย มันก็จะต้องเร่งพิเศษเอาใจวัง เฮ้ยนี่ตกลงข้าราชการผู้ใหญ่ไทยนี่ คุณคิดได้เท่านี้เหรอ ปกป้องพระมหากษัตริย์ด้วยวิธีการเอาใจจับแหลกเนี่ยนะ ยิ่งเสียหายครับ คุณโอลิเวอร์จูเฟอร์คนนี้ ไม่มี Executive Order ของนายกรัฐมนตรีของสวิสไม่มีครับ ปรากฏว่าวันที่5ธันวาเมื่อปี 2549ไอ้พวกนี้มันยึดอำนาจกัน19กันยา49พอถึงธันวาก็มีการเฉลิมฉลองวันเฉลิมพระชนมพรรษา นาย โอลิเวอร์จูเฟอร์คนนี้ ก็ อยู่ ที่เชียงใหม่ เขาก็ขึ้นรูปในหลวงเต็มไปหมด เขาก็ไม่ขายเหล้า แกก็อยากจะกินเหล้า เขาบอกขายไม่ได้วันนี้วันที่5ธันวา แกก็อย่างว่าก็ยั่วใช่ไหม ฝรั่งก็ไม่เข้าใจก็ไปซื้อสีสเปรย์ มาพ่นสีที่ในหลวง ถูกจับสิครับ เจอไปตั้งหลายกรรม พ่นทีมันไม่ใช่พ่นภาพเดียวนี่ละพ่นหลายภาพ ถูกตัดสินไปเต็มที่ไง75 ปี ปรากฏว่า ถูกประท้วงสิครับ พี่น้องของเขาที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ประท้วง ประท้วงด้วยการผมจำภาพได้ ช่วงนั้นก็เลยเกิดตอนนั้น Facebook ยังไม่มีนะ เท่าที่จำความได้เป็น ออนไลน์ธรรมดา เกิดการโพสต์ภาพ ที่เสียหายต่อในหลวงหนักขึ้น เป็นการพ่นทำภาพที่ไม่เหมาะสมกับพระองค์ท่าน ประจานกันทั่วโลกเลย ข่าวเรื่อง112ก็เลยกระจายเต็มที่เลยเขาเลยรู้โอ้112ประเทศไทยเป็นอย่างนี้เหรอวะเนี่ยแค่พ่นสีนี่เจอไป75ปี นั่นไงสุดท้ายทำไงครับ รีบปล่อยเลยครับ ซื้อตั๋วเครื่องบินให้มึงกลับสวิตไปเลยไปหมดเรื่องซื้อตั๋ว business ให้นั่งไปเลยอันนี้เรื่องจริงครับ ผมเป็นสสตอนนั้นตามข่าว และไอ้คนยึดอำนาจกับพวกนี้ครับ ดูหน้าตาพวกนี้เถอะที่ปกป้องพระมหากษัตริย์เนี่ยนะ ดังนั้นการปกป้องพระมหากษัตริย์เนี่ย การยึดอำนาจมันเป็นเพียงข้ออ้างเพื่อการยึดอำนาจแล้วก็ทำน้ำจิ้มให้เห็นว่าแหมจงรักภักดีจริงๆแต่ในหลวงตอนนั้นเสียหายไหมโอ้โห กลายเป็นครั้งแรกครับ ของนายอินเทอร์เน็ต ตอนนั้นยังมีแค่อินเทอร์เน็ตเป็นเว็บไซต์ต่างๆ ภาพของท่านกระจายไปหมด รัฐบาลไทยรีบเลย ปับปับปับตัวสั่นเลยครับ เพราะว่า เฮ้ยไอ้ที่มึงบอกจะปกป้องในหลวงนี่กลับทำลายในหลวง เข้าใจหรือยังครับ วันนี้ก็เหมือนการเปลี่ยนราชการแล้วยังทำลายกันอยู่นะครับด้วยความโง่ของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ด้วยความโง่ของทหารที่โง่มากที่สุด อันนี้ผมพูดได้เต็มปากนะ คุณจะทำก็ทำตามกฎหมายด้วยความโง่ของระบบก็พอทีเด็กๆนี่คุณไม่ให้ประกันนะศาล พอเป็นฝรั่งก็ต้องไม่ให้ประกัน พอประกันเสร็จก็ใส่กุญแจมือขอโทษใส่กุญแจข้อตีน นะ ล็อกเอาไว้ไปไหนก็ต้องให้ตรวจสอบยึดพาสปอร์ต ถอนวีซ่า เล่นงาน ไม่ให้ประกันครั้งแรก2 ครั้ง3 ครั้งจนศาลรู้สึกเฮ้ยต้องให้เหรอเว้ย พอเริ่มผ่อนปั๊บ ยังไม่ยอมผ่อน ก็เลยกลายเป็นปัญหาวันนี้ก็พออัยการสั่งไม่ฟ้องก็เลยเฮ้ยเป็นอย่างนี้ได้ยังไงวะ วันนี้ ทุกคนก็เลยบอกเฮ้ยอย่างนี้กลัวฝรั่งนี่ว่า นี่แหละอัยการฟ้องก็มาไม่ฟ้องก็มาแหละครับเนาะ คุณโจกอร์ดอน คุณโจกอร์ดอนนี่ครับติดตารางเข้ามาเมื่อปีไหนเนาะ เมื่อสักเกือบ10 ปีก่อนนะครับ คุณโจกอร์ดอนเข้ามาประเทศไทย แล้วถูกกล่าวหาว่าแปลKing Never Smile ผมเคยไปสัมภาษณ์ท่านแล้วบอกท่านไม่ได้แปลทั้งเล่มท่านแปลเฉพาะบางบทท่านสนใจเรื่องนี้แล้วท่านอยู่ห่างเมืองไทยไปนานท่านก็ไม่รู้ว่าจะผิดพอเข้ามาปั๊บ เว็บไซต์มันมีนี่พอเข้ามาปั๊บตามสืบตามสืบตามสืบจับเลยครับแล้วก็ใช้แบบเดียวกันกับจับคุณพอลนี่แหละ ดันเป็นคนอเมริกันเหมือนกันแต่อันนี้เป็นไทยอเมริกันครับ พอจับปั๊บสมัยตอนนั้นยิ่งลักษณ์ รู้สึกจะเป็นสมัย โอบามา ไม่มี Executive Order อย่างไบเดน ไม่มีทรัมป์ไม่มีอะไร จับไปปั๊บแกสารภาพหมด แกก็บอกแกไม่รู้เรื่องไอ้พวกนี้ก็วางแผนที่เข้าไปหาอย่างนั้นอย่างนี้แกก็สอนหนังสือภาษาอังกฤษแกกะจะไปตั้งรกรากอยู่เมืองไทยเพราะเมียท่านเสียแล้วถ้าเกิดทำท่าจะไปตั้งรกรากที่นั่นก็ สอนภาษาอังกฤษสายลับก็เข้าไปสิ เข้าไปสืบเข้าไปสืบเข้าไปสืบพอได้จังหวะปั๊บ ตำรวจเต็มเลยก็บอกโอ้โหวันนั้นมาทีนี่ปิดถนนหน้าหมู่บ้านหมดเลยผมถูกจับกำลังอาบน้ำอยู่ผ้าขนหนูบอกไม่ได้ให้นั่งลงขู่เลย ข้อเท็จจริงนี่ครับ อาจารย์จรัญก็มีโอกาสมาเยี่ยมท่านโจกอร์ดอนที่อเมริกาเลยถ่ายรูปเป็นที่ระลึก บอก10 ปีแล้วที่ไม่ได้เจอกันเพราะตอนนั้นอาจารย์จรัญเนี่ย ท่านเป็น กรรมการสิทธิมนุษยชนช่วงนั้นนะครับก็เลยมารำลึกถึงกัน อีกคนหนึ่งครับนี่ France 24เป็นนักเขียน ชาว ออสเตรเลีย ออสเตรเลียก็ไม่มี Executive Order แต่ระบบประชาธิปไตยสวิสก็เป็นระบบประชาธิปไตยเขาต้องดูแลประชาชนของเขาและที่สำคัญ 112มันเสียหายมากภาพมันเน่าเต็มที่จริงๆวันนี้ พวกคนมีอำนาจก็ไม่กล้าแตะ ผมบอกเลยครับรัฐบาลก็ไม่กล้าแตะไม่กล้าขอแก้แก้ก็ตายแต่ยุบพรรคเอาว่า อยู่เป็นกันก่อนแล้ววะ หาทางแก้ปัญหาบ้านเมืองปัญหาปากท้องไปก่อนผมถึงบอกพี่น้องครับ วันนี้ไอ้ที่พูดว่าจะทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เนี่ย ดูความจริงก่อนว่าทำได้แค่ไหน วันนี้ก็เป็นปัญหากรณีของนายพอลแชมเบอร์เนี่ยเป็นปัญหาชัดเจนว่าระบบมันพัง เราจะประคับประคองให้บ้านเมืองมีอยู่มีกินกันก่อนระยะหนึ่งก่อน แต่อย่างว่านะครับบางคนชอบแบบนี้นะ เปลี่ยนโครงสร้างเลยเปลี่ยนโครงสร้างเลยก็มันเปลี่ยนไม่ได้ แล้ววันนี้เนี่ย หาทางประนีประนอมกันเถอะครับ แล้วในหลวงเนี่ยจะได้ปลอดภัยอันนี้ผมพูดนะ กรณี ของคนออสเตรเลียใกล้ๆบ้านเนี่ยนะ เป็นนักเขียนชาวออสเตรเลียถูกจำคุก3 ปี ในโจกอร์ดอนอเมริกันนั่น แปลเล่นๆอยู่บทเดียวเจอไป5 ปี อันนี้เจอ3 ปี112ทูต รัฐมนตรีต่างประเทศออสเตรเลียเขาก็ติดต่อครับ ติดต่อ สุดท้ายประมาณนี้6 เดือนออก ผมนึกบอกว่าวันนี้เราน่าจะพอได้แล้ว คุณโจกอร์ดอนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ จำเอาไว้นี่คือคนไทยอเมริกัน ซึ่งไม่ใช่พอ 100% อเมริกัน born in อเมริกาไม่ใช่เกิดในอเมริกา แล้วนี่แหละครับเป็นหลักฐานให้เห็นว่า ระบบของเขาเขาคุ้มครองคนอเมริกันทุกคนครับไม่ว่าเวลาใดไม่ว่าจะเป็นทรัมป์หรือเป็นแทมหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่ระบบเขาให้การคุ้มครองกระทรวงการต่างประเทศเขาให้การคุ้มครอง แต่บังเอิญช่วงนี้มันเข้ามาเกี่ยวกับ เรื่องของนี่พอดีไง เรื่องของสงครามภาษีพอดีก็เลยใส่ไข่กันต่อเลยบอกตายแน่ตายแน่ มีโอกาสตายจริงครับรัฐบาลนี้ ภาพที่พี่คุณอรุณเขาเขียนรูปคุณ พิชัยเนี่ยที่ไปนอนอยู่หน้าทำเนียบขาวเนี่ยเป็นไปได้ที่จะนอนตากน้ำค้างจนแข็งตาย แต่ว่าจริงๆแล้ว มันไม่ได้เป็นเช่นนั้น เขาเอาเรื่องกับประเทศไทยแน่ถ้าคุณไม่ปล่อย หรือคุณยังสั่งคาราคาซังเนี่ยเอาแน่ นะครับ ดังนั้นท่านจะเห็นนะครับว่าวันนี้ คุณพอลแชมเบอร์เปรียบเทียบกับคุณโจกอร์ดอนไปด้วยกันได้เลย นะครับไปด้วยกันได้เลย คำพูดที่คุณอัสดางพูดนั้น มันมีส่วนถูกแต่ถูกจากความเน่าของระบบ นะครับที่คุณอัสดางบอกอันนี้มันเป็นศักดิ์ศรีของประเทศนะกลัวฝรั่งหรืออัยการนั่นนะใช่เลยครับ เขาก็คิดอย่างนั้นทั้งนั้น แล้วเราดูสิครับคุณอัสดางพูดนี่เนื้อความมันใช่เลยนะดูจากข่าวลำดับสั้นๆเริ่มต้นศาลพิษณุโลกไม่ให้ประกันตัว ดร.พอลแชมเบอร์เห็นไหม ยื่นประกัน 2-3 รอบนะไม่ให้นะ ไปมอบตัวก็ จับเข้าคุกกันอย่างเงี้ย มติชนก็ลงข่าวครับ นี่ วันที่8 เมษายนตอนนั้นไปมอบตัวก็เข้าคุกเลย เห็นไหมฮะ ด่วนศาลพิษณุโลกไม่ให้ประกันพอลแชมเบอร์นักวิชาการอเมริกันถูกแจ้งจับ112แล้วก็โอโรพ่อก็ เล่นงานถอนพาสปอร์ตถอนวีซ่า จะต้องติดกำไลข้อตีนต้องมารายงานตัวรายงานต่อผู้ใหญ่บ้านโอ้โหเฮ้ย รายงานต่อผู้ใหญ่บ้านรายงานต่อผู้ว่า เข้มงวดเต็มที่เลย เพื่อความจงรักภักดี แล้ววันนี้คุณปล่อยเขาทำไมอะ ฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับกรณีคุณโจกอร์ดอนเปรียบเทียบกับคุณโอลิเวอร์เจฟเฟอร์ชาวสวิตเซอร์แลนด์เปรียบเทียบกับนักโทษ ชาวออสเตรเลียที่เป็นฝรั่ง เอาเขาไม่ได้ มันก็เลยบาปไปอยู่เมืองไทยถ้าเป็นคนไทยก็กูกดหัวเต็มที่ทักษิณขนาดเป็นอดีตนายกอัยการสั่งฟ้องทักษิณเนี่ย ก็กลายเป็นตาบาปของอัยการจากเคสของคุณพอลแชมเบอร์ ท่านเห็นหรือยัง เมื่อท่านกลัวท่านไม่ได้อยู่กับหลักกฎหมายจริงๆใครเขาจะเชื่อท่านนะท่านอัยการที่เคารพ นี่มันต้องข่าวสารระบบวิเคราะห์ที่ขาดไปต้องอย่างนี้ครับ ศาลอุทธรณ์ภาค 6สั่งถอดกำไลแล้วเพราะว่า พอสั่งไม่ฟ้องก็รีบถอดเลย กลัวจุกตูดเลยครับตอนนี้ ฟ้องก็มาไม่ฟ้องก็มา เรามาดูบรรยากาศเช่นที่ผมกราบเรียนท่านปิดท้ายว่า ในหลวงได้หรือเสีย จากการกระทำของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ อันที่หนึ่งทุกคนก็บอกว่า เป็นผู้จงรักภักดี สะท้อนเห็นว่าระบบอำนาจรวมศูนย์ที่วังใช่ไหม คุณเลยกลัวกันลนลานกันไปหมด ศาลก็ลนลานกลัวแม่ทัพภาคอัยการก็กลัว ตำรวจก็กลัวแต่พอมาเจอถึงเฮ้ย สั่งไม่ได้เว้ย ถ้าสั่งพอไม่ได้ก็ต้องสั่งคดีทักษิณไม่ได้เหมือนกัน เขาเป็นอดีตนายกเขาพูดต่างประเทศเขาพูดถึงพลเอกเปรม เรื่องยาวตั้ง10 กว่าปี วันนี้ก็ได้รับอภัยโทษก็เห็น สิ่งทิศทางที่ผ่านมากูก็รอดเพราะมึงเป็นคนไทยไงทักษิณ อานนท์มึงคนไทยไงไม่ต้องประกันนะเอาเลย เอาอย่างนั้นใช่ไหมครับ ภาพอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ในหลวง ทรงแสดงพระบารมีเพื่อจะให้ต่างประเทศยอมรับข่าวเหล่านี้ก็กระจายไปทั่วโลกไม่มากก็น้อย เสด็จภูฏาน หนังสือพิมพ์ก็อย่างนี้ผมเอาแนวหน้ามานี่แนวหน้าในขวาจัดดีเหลือเกินเห็นไหม อธิบายได้เองลงเกือบทั้งหน้าเลยครับเรื่องของในหลวง พระองค์ท่านทรงแสดงความปรีชาสามารถใครบอกพระองค์ท่านไม่สามารถท่านก็ขับเครื่องบินได้นี่ไง แล้วก็ท่านมีจริยวัตรที่ไปเสด็จไปนี่น่ารัก ทั้งในหลวงพระราชินี หนังสือพิมพ์ลงข่าวหมดไทยลงไทยรัฐลงหมดภาพยิงธนู เห็นไหมครับ ข่าวสดลง มติชนลง แม่ภาพนี้นี่กำลังปฏิสันถาน พูดคุยกับ กษัตริย์จิกมี่ แนะนำการยิงธนูเป็นกีฬาประจำประเทศ ภาพอย่างนี้ ถูกลบไปด้วย การกระทำของแม่ทัพภาค ที่3ถูกลบด้วย คำสั่ง ของศาลออกหมายจับ ย้อนไปย้อนมาแล้วถูกลบด้วยอัยการ ไม่กล้าสั่งฟ้อง สั่งก็ไม่ได้ไม่สั่งก็ไม่ได้ ทั้งขึ้นทั้งล่อง ไม่มีอะไรดีเลยครับ ได้เวลาทบทวนกันหรือยัง นี่คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย อย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ